ยายน่าจะอยู่บ้านนะทุกคนเพราะมีไฟก่อไว้กองนะ
อยากกิน
อ๋อยายไปไหนมาครับ
ยายทำ ทำอะไรกินครับ
เอาไปเก็บหืมเก็บดอกไม้มา
อะไร เดี๋ยวดิอะไรแล้วยาย
น่ะเอาเอายายยาย ยายยายยายทำอะไร
ยายใจเย็นยายใจเย็นสอน
ยาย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 
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ
ใจเย็นยาย
ยายเป็นไรยาย
ใจเย็นๆใจเย็นๆนะ
ยายเป็นไรเนี่ย
เออ
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนเลยนะครับกลับมาพบผมอีกเช่นเคยตั๊ก-ซังนะครับก็วันนี้ผมก็มากับเพื่อนๆอีกสองคนนะครับก็จะมีสอนกับเบสนะครับ
ครับผม
ครับก็วันนี้เราก็จะพาทุกคนกลับมาหายายปอบอีกเช่นเคยนะก็ได้ข่าวว่าชาวบ้านบอกว่ายายปอบเนี่ยลงมาจากบ้านกระต๊อบกลางป่านะ
ใช่
ใช่ครับ
ลงมาพักอาศัยนี้บ้านปอบนะเราก็ได้ข่าวเราก็เลย รวมตัวกันอีกเรารวมตัวกันอีกเช่นเคยนะก็เราก็ได้
เราซื้อของมา
ใช่เราพอเราได้ข่าวเราก็เลยรวมตัวกันซื้อของมาให้คุณยายนะทุกคน ไม่รู้ว่าคุณยายยังอยู่บ้านหรือว่าขึ้นไม่รู้ว่าคุณยายยังอยู่นะ
อืม
ใช่
ไม่รู้เขากลับไปที่บ้านเขาหรือยังไอ้บ้านกลางป่าหรือยังนะ
อืม
อืม
ใช่วันนี้เราก็เลยถือโอกาสมาเยี่ยมคุณยายด้วย
มีผ้าถุงเลยสิ
มีผ้าถุงด้วยนะครับผม
มีผ้าถุงเลยนะ ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเข้าข้างในดีกว่านะครับ ก็ไปรับชมรับชมคลิปนี้ผมก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้เราทั้งสามคนด้วยนะครับ
ครับ
โอเคทุกคนถ้าพร้อมแล้วเข้าข้างในดีกว่าหาคุณยายกัน
ไปกันเลย โอเคทุกคน
โอเคครับ
นี่เลยนะครับผมบ้าน
ตอนนี้เราก็อยู่หน้าบ้านยายปอบแล้วนะ
ยายปอบ บรรยากาศนี่ดีมากเลยครับแต่ว่ามันจะอบอ้าวหน่อยนะ
ใช่ฝนเพิ่งตกไปนะทุกคน
ให้ยายก่อไฟไว้ก่อนเลย
ก็ต้นกุต้นกล้วยก็
จ้ะยายน่าจะทำกับข้าวกินวะ
สวยงามอ่ะ
อ่า
ทำไมอะไร
หิวข้าวอยู่พอดีเลย
ยายก่อไฟไว้
อ่ะเออว่ะทุกคนมีเออว่ะมีไฟก่ออยู่
หิวข้าวอยู่พอดี
ยายน่าจะอยู่บ้านนะทุกคนเพราะมีไฟก่อไว้กองนะ
ยายทำอะไรกินวะเนี่ย ยายครับ
อยู่ไหมครับ
ยายเอาของมาให้ครับ
เฮ้ยมันมีผ้าถุงเอ้ยไม่ใช่มันมีย่าม
ย่ามย่าม
อุ้ยเห็ดสอน
นี่เขาเรียกว่าเห็ดอะไรวะ
อือหืออ๋อ
เห็ด เห็ดอะไรวะ
อันนี้มันมันจะมา
ยายมาแล้ว ยายมาแล้ว
อ๋อ อ๋อยายไปไหนมาครับ
ยายทำ ทำอะไรกินครับ โหหน่อไม้เต็มเลยครับพี่ยอดหน่อไม้
โอ้ ผมเอาของวางมา ยายไปไหนมาครับเนี่ยอ๋อไปเก็บหืมเก็บดอกไม้มา
อะไร เดี๋ยวดิอะไรแล้วยาย
น่ะเอาเอายายยาย ยายยายยายทำอะไร
ยายใจเย็นยายใจเย็นสอน
ยาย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 
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ
ใจเย็นยาย
ยายเป็นไรยาย
ใจเย็นๆใจเย็นๆนะ
ยายเป็นไรเนี่ย
เออ ใจเย็นครับเรามาดีเนี่ยเราเอาของมาให้ด้วย
เราของมาให้ตกใจอะไรวะให้อยู่ยายมาไม่พอ
เออ
กินข้าวยังยาย
อยากกินข้าวยังครับ
กินข้าวยัง
ค่อยๆคุยกันครับ
ยายใจเย็นครับยาย ตอนเช้ายายคนนั้นจะไม่ทำอะไรเรามากนะทุกคน ไม่รู้ว่ายายเขาหิวหรือว่าอะไรนะ
อร่อยนะยายอันนี้ยอดหน่อไม้
ยายเอาอะไรมายายเอาไม้มาเหรอ
ยอดหน่อไม้ ยายไปหาของอันนี้ไปหาหน่อไม้หาเห็ดมาใช่ไหมเมื่อกี้ อืมเป็นไงกัดหมดเลยยาย
ยายใจเย็นยาย โอ้ใจเย็นครับใจเย็นครับโอ้ดูยายมองหน้าดิ
น่ากลัวมาก อืม
อุ้ย
ดูยายก่อฝาไว้กอง
กินข้าวด้วยได้ไหมเนี่ยยายวันนี้ทำอะไรกิน ฮะไม่ไม่ทำอะไร มามาขึ้นมาข้างบนบ้านก่อนวันนี้เอาของมาให้ไป
ขึ้นมาบ้านมายายใจเย็นใจเย็นโหยาย
ไป
ตกใจ
ยายขึ้นมาข้างบนบ้านก่อนไป
มาผมเก็บหน่อไม้ยายก่อน ไม่อยู่ยายก็
ไปเก็บข้าวไปเก็บของเก็บอะไรขึ้นมาให้ยาย
รีบคอรีบคอเลยนะ
อืมเดี๋ยวไปหาหน่อไม้มาเต็มเลยแล้วก็
ได้เยอะนะทุกคน
เห็ด
ผมว่ายายก็น่าจะ
เขาเรียกว่าอะไรนะเห็ดอะไรนะต่อ
เห็ดปี
ไม่รู้กันนะ
ไม่ใช่เขาเรียกว่าเห็ดอะไรนะ
เคอเวอร์คูภาษากะเหรี่ยงอ่ะ
หัวลวก เห็นลวก
เห็ดเห็ดเห็ด
เห็นไม่ลวก
เห็ดไม้ลวก
เห็นไหมลวก
เออ
ขนาดยายยังรู้เลย
อ๋อยายคุยยายคุยได้แล้ว
วันนี้เหยียบแล้วไม่เอาเลย
อืม
ยายกินข้าวด้วยได้ไหมเนี่ย ของมัน อาหารบ้านๆอย่างนี้น่ากินมากพี่พี่ดูดิเห็ด
อืม
อืม
เห็ดไม้ลวกแล้วก็หน่อไม้น่ากินอ่ะดูทรงละ
จากธรรมชาติ
เนี่ย เมื่อกี้ยายจะทำอะไรจะบีบคอผมเหรอ
ยายคิดถึง
ต้องสติไม่ได้
อ๋อตั้งสติ
ตั้งสติไม่ได้
นึกว่ายายคิดถึงยายเพิ่งมากอด
ยายบีบคอ
แต่ตั้งสติไม่
เมื่อกี้ยายเมื่อกี้
ต้องสติไม่ได้เนี่ยเบรกคนนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อ
อืม
ครับ
อันนี้ต้องสติได้แล้วไม่เบรกแล้ว
ตั้งสติได้แล้วอืม
ใจใจต้องเย็นนะยาย
ไปขึ้นบ้านดีกว่า
เราเอาของมาให้ยายร้อนแล้วเนี่ย
ร้อน
ขอขอขึ้นบ้านหน่อยนะ
ยายกำลังจะทำกับข้าวเหรอครับเนี่ยก่อไฟไว้กองนึงเนี่ย
เออดูดิ
หรือว่าก่อไร้ยุงเฉย
ไล่ดูด้วย ทำ
อืม
ต้องคุยกับยายอ่ะ
กับข้าวด้วย
อ๋อไล่ยุงไว้ทำกับข้าวด้วยนะ
ไปดูกระเป๋าใหญ่นี่มีอะไรมั่ง
ไหน
มันจะเป็นเรื่องหรือเปล่าเขา
ไม่ดื้อใช่ปะ
ยายจะทำกับข้าวกินใช่ไหมนี่
จ้า
กินข้าวด้วยได้ไหม
อย่าเพิ่งมาหาหน่อไม้มา อ่ะ
ฮะขอกินข้าวด้วยได้ไหมหิวมากเลย
กินสิ
ขอขอกินข้าวด้วยได้ไหม
ได้ได้
ได้แล้วก็เอาของมาให้เนี่ยทำกับข้าวกิน เอาของมาให้ยายนะ อืม
ยายเอาของมาให้จ้ะ
อ่า
นะ
จ้า
มาเดี๋ยวเปิดให้ดูมีอะไรบ้าง ยายเปิดดูเลยมีอะไรบ้างนี่
มีเยอะเนี่ย
กินกินได้ไหมกินไปไหมยาย
เจ็บเป็น
อันนี้ลูกชิ้นปลานะ
ลูกเจ็บป่าอัน
ใช่
อันนี้อันนี้ต้องรีบกินหน่อยนะยายไม่รู้ว่ามันจะบูดก่อนหรือเปล่าวะเป๊
นี้ จ้ะ
อืม
ใช่ไหมถ้าไม่ได้แช่ตู้
ต้องรีบ
ต้อง
เย็น
ต้องรีบทำ
อาจจะต้องกินเย็นเนี้ย
อันนี้
อันนี้ต้องรีบทำนะ
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวพม่า
อ่า
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวพม่าเอ้ยโทษโทษโทษ
ยายรู้ยายรู้เนี่ย
นะอันนี้เก็บไว้กินได้ นะไอ้พวกนี้ก็เก็บไว้กินได้
อืมปลาแห้ง
ใช่แล้วก็มีปลากระป๋องนะพี่นะปลากระป๋อง
โอ้ไหลมื้อเลย
ใช่ กินได้นานนะ
แล้วก็น้ำมัน
นั่นนะ
อืม
น้ำมันแล้วก็
มันไม่แพงนะ
อืม มีรสดีนะครับพี่พี่
เอาไปปรุงรสนะ
ใช่ ก็ประมาณนี้ก็ส่วนมากเราก็จะเอาแต่เอาพวกอาหารแห้ง
ใช่
เพราะว่ามันเก็บไว้ไว้กินได้นานไง
อืมโอ้ยายร้อน
ใช่เพราะว่าปกติยายจะเข้าไปอยู่ในบ้านป่านะพี่นะ
ครับ
ก็นานๆที่จะออกมาเอ่อในหมู่บ้าน
ใช่เราก็ตามเข้าย้ายเข้าไปในบ้านไม่ไหวนะมันลึกในป่าลึกก็แหละเราตามเข้าไปไม่ไหวไง
ใช่ใช่ นานๆไป
เฮ้ย
นานนานๆเราจะไปทีนะ
ทีนะครับ
มีผ้าถุงด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่มีผ้าถุง
อ่าเป็นพระถุงนะ
ยาย ผมสังเกตหลายรอบแล้ว ครั้งก่อนมาหายายอ่ะผ้าถุงยายเก่ามากเลย
อืมพักทุนมันไม่มี
อันนี้ผมให้เลยนะ
จ้า
ให้เลยนะ เป็นของแม่ผมที่เขาซื้อไว้แต่ว่ายังไม่ได้ใส่เลยยังใหม่อยู่เลย
จ้า
อืม
เดี๋ยวดูดิ ใส่พอดีป่ะไหมนะ
สวัสดี
พอดีนะยายนะ
สวัสดี
โอเคนะ
เออ
โอเค
ไม่ใช่ว่าเป็นในทางหลาย
อืม
เอาไว้ให้ยายใส่นะ
อันนี้ให้ยายไปเลยนะ
ยายได้เปลี่ยนด้วยลืมสอนโอนไหนเอาผ้าถุงมาลืมเอาเสื้อมาให้เลย
จ้า
นี่ยายเก็บไว้ใส่
ก็
ครั้งหน้าก็ถ้าเจอกันก็ใส่ใหม่ๆเลยนะยาย
จ้าจ้า
อืม
อันนี้มันเก่ามากเลย ได้ซักบ้างป่ะเนี่ยซักวันหนึ่งกี่ครั้งเนี่ย
ใช่
สาวันหนึ่งใส่ครั้งหนึ่งวันหนึ่งใส่ครั้งหนึ่ง
ซักเลย <laughs>
อืมสามวันใส่สามวันซักครั้งหนึ่ง
อืม
อืม
ก็ดูจากนี้สอนเขาค่อนข้างเป็นห่วงคุณยายนะเพราะรู้จักกับคุณยายมานานมากแล้ว
ถือว่าสนิทสนมกันพอตัวอืมก็มาคุยกันหลายรอบแล้ว
ใช่เขาค่อนข้างเป็นห่วงคุณยายเพราะ เวลามาทีไรอะสอนเขาชอบเอาของอะไรมาให้นะของใช้มาให้เขาจะนึกถึงคุณยายตลอดนะ
อืม
เวลามาเขาเขาชอบไม่เขาจะไม่ค่อยมามือเปล่านะเจ้าของมาให้เงี้ยเป็นห่วงคุณยายตลอด
รองเท้าก็ซื้อให้ยาย
ใช่รองเท้าเนี่ย รองเท้าพวกว่าถุงละของของกินทุกทุกรอบเขามาเขาแทบจะทุกรอบทุกคนเขาจะเอาของมาให้นะ
อืม อืม
เป็นห่วงยายเพราะยายเขาอยู่คนเดียวอายุเขาก็มากแล้ว
อืม ก็ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปดูหลุมหลุมศพไอ้ตรงนั้นกันสักหน่อยไหมแล้วก็ค่อยกลับกัน
อืมเดี๋ยวไปหน่อย
ไม่ตรงนี้เห็นเบิร์ดมาเผาหัวกระสืออยู่
ฮะ
ตรงเนี้ยเหรอ
อ่า
แล้ว
เผาหัวกระสือ
ถ้าเขาสู้ทำไมเข้าหัวสิอะ
ใช่ ไม่รู้เหมือนกันไปดูในคลิปช่องเบิร์ดอะ
เขาสู้กระป๋อมจะสู้กระป๋อมแล้ว
เออกระสือกับปอบสู้กัน
อ้าว แล้วยายได้สู้กับเขาไปเนี่ย ยายได้ไปสู้กับกระสือไปเนี่ย
ไปไม่ต้องถาม
<laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
ไปเดี๋ยวไปดูกันตรงหลุมศพกัน
ไปดูหลุมศพกัน เดี๋ยวพูดมายาย
ยายตามสบายนะเดี๋ยว
โอเค
จ้า
พวกผมไปดูอีกสักพักเดี๋ยวก็กลับแล้ว
จ้า
ไป
ไปด้วย
โอเคทุกคนเราจะพาดูหลุมศพนะ
มือเดียว
ตามสบายนะยายเนอะ
จ้า
โอ้โหฝนจะตกแล้วอะสอน
แล้วนะ
อืมบรรยากาศ
โอ้บรรยากาศนี่คือแบบท้องฟ้านี่มืดแล้วนะทุกคน
ฝนตกนะ
นี่คำสั่ง ที่เดินมาเผาหัวกระสือตรงนี้ มีคนมาเผาหัวกระสือตรงนี้เหรอ
เนี่ย
ใช่
หัวกระสือเนี่ยนะ
อืม
ใช่อ่ะ
ไป
ต้องจัดเลย
จะตีกันไปละ
สอนลงนี่เลย
ตอนคืนน่ะน่ากลัวมาก
อืม
เอ้ยอะไรเนี่ย นี่อะไรเนี่ยทุกคนไม่รู้อะ
อะไรอะ ซากซากกระสือหรือเปล่าตัด
ไม่รู้เป็นแผ่น
ไม่รู้เหมือนกันแผ่นอะไรไม่รู้
ทุกคนสอนลองกินดูดิ
ป้าใครจะไปกินเลย
<laughs> ไม่รู้ว่าเป็นอันนี้เปล่าพวกซากกระสือก่อนนะ
ปวกนะ
ไม่รู้ว่าจับไปมันจะเป็นอะไรไปนะทุกคน
ปวกใหญ่มากคน
อืมใจจริง
อะไรนั่นน่ะ มันมีศพใหม่เหรอสอง
อะไรมาตั้งนี่
ชิบหาย ใครเสียกวะ สอนมีไม้เพิ่มอันหนึ่งด้วย
เออ
อันหนึ่งก็สองอันมาเนี้ย
นี่อะไร
ถ้ามีเพิ่มอ่ะ
แล้วนี่ต้นอะไรเนี่ย
ฮะ ต้นธรรมดาแหละอย่าบอกนะที่ ไอ้นั้นมาเผาหัวกระสืออ่ะอย่าบอกนะมาฝั่งตรงนี้
แล้วก็มาฝั่งนี้ น่าจะใช่
เนี่ยนะ
อืม
มึงขุดดิดิกูอยากดูอยากเห็นหัวอยากเห็นไส้กระสืออ่ะขุดดิ
แล้ว
น่าจะเน่าไปแล้วมั้ง
ไม่เป็นไรทอดทอดออกเลย
กินออกอ่ะ
มาถือกล้องให้
มึงเนี่ยไม่ลงทุนเลยเวลาออกกำลังให้กูออกอยู่คนเดียวเลย
เฮ้ย โอ้โห
ไปขุดหัวกระสือ
สอนมันโคตรตึงอะ สอนเย็นนะเว้ยเปิดมาปุ๊บมันโดนใกล้คอทำไง
มันตายแล้วมันจะโดดกัดได้ไง
มันตายแล้วไอ้เบิร์ดเผาไปหมดแล้ว
อาจจะฟื้นขึ้นมาก็ได้นะมันเผาเอาเผาหมดเลยเหรอ มันจะไม่เหลืออะไรแล้วดูแล้วมั้งน่าจะเหลือแต่ขี้เถ้ามั้ง มีปะ อะไรสัก
ดำเมี่ยมเลย
คืออะไร
ไส้มันปะ
ไม่ใช่ไส้หรอกน่าเป็นกระดูกอะ
คล้ายๆแบบกระดูกมันเล็กน้อย ดำเมี่ยมเลยน่าจะโดนเผาแล้วเอามาฝัง
อืม น่าจะเบิร์ดน่าจะเผาจนแบบไม่เหลือนะเรามาฝัง
เส้นผมมันน่าจะไม่เหลือแล้วมั้งไหม้หมดแล้ว
ไม่เหลือไม่เหลือแล้ว
อืม
มันจะเหลืออะไรมั่งอะกะโหลกมันหรอ
กะโหลกวันนี้ไม่แน่ใจนะ
กะโหลกอะไม่รู้อะ
อืม
ไปขุดมันดีป่ะวะ
ปล่อยไปเถอะอย่าไปยุ่งเขาในไหนเบิร์ดก็ฝังไปแล้ว
อย่ายุ่งมันดีกว่า
แต่ว่าข้างในเนี่ยมันมีเหมือนเป็นเศษกระดูกนะพี่นะกระดูกเล็กๆแต่
อืม
เป็นผงปะ
ว่าหัว ผมไม่มีหัวยังหาไม่เจอ หัวยังจับไม่โดนจับโดนกระดูกเล็กๆข้างในนี้
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้ย
ก็ไม่อยากจะเอาออกมาหรอกเพราะว่า
พอพอ
ของเขามาฝังไว้อย่างดีเนาะอืม
ใช่
ใช่เดี๋ยวโดนเขาด่า
มาฝังไว้อย่างดีแต่ว่า ไปนู่นละ
นะแต่ว่าถามถามว่ามีไหมตรงนี้มันเหมือนมีเศษกระดูกเล็กๆนะพี่นะอาจจะจริงนะครับผมที่เขาเอามาฝัง
อืม โอเคเราอย่าไปยุ่งว่ะ
ฝังไม้คืนเขาดีกว่าเดี๋ยวเขาด่าเราอ่ะ
แล้ว
โอ้ตรงนี้นี่กลายเป็นสุสานหมดแล้ว
เออ
ข้างๆนี้เต็มเลยหลุมศพ
ใช่
มีเต็มเลยนะ
ไอ้สอนเขาฝังไว้ที่เดิมนะอย่าไปยุ่งเขาดีกว่า
ไม้มันได้เจ็ดดึงไปแล้ว
ฝังไว้นานเลยแหละ
โอ๊ย
เฮ้ย
โอ๊ย
หลุด
ไม่อย่าไปเหยียบเหยียบอย่าไปเหยียบศพไปเยอะ แต่ข้างหลังอะ แล้วอะไรสายสิญจน์เต็มเลยนะ
อืม มีไฟสินนะ
สอนเราดูนี่
อะไรอ่ะ
เจอเขาเจอศพมันเนี่ย
ตรงนี้ก็ศพศพศพหนึ่งอ่ะน่าจะแบบ
ไม่แล้วแล้วถ้ามามันมาได้ไงเมื่อก่อนเรามาเราไม่เจอนะพวกเนี้ยใต้สินนะ
หลายปีแล้วเป็นร้อยแล้วมั้ง
บอกอะไรที่ปอบกับสื่อสู้สู้กันตรงนี้
ไม่รู้เหมือนกัน
เราไม่รู้นะทุกคนแต่ว่าเนี่ยสายสิญจน์ สอนมาตัวเองดูดิ เผื่อมึงอาจจะกลายเป็นผีก็ได้มึงอาจจะไม่รู้ตัว อาจจะกลายเป็นผีปอบนะ ร้อนปะร้อนปะ ร้อนต่อสอนทุกคนทุกคนทุกคนสอนดินนะทุกคน
หายใจไม่ออก หายใจไม่ออก
แล้วมันจะดึงทำไม
กูฮะ
ปล่อยดิมึงปล่อยดิ
กูหายใจไม่ออก
มึงก็ปล่อยดิ
มึงก็ปล่อยดิ
ไม่บอกตั้งแต่แรก
อันนี้มันเล่นตลกอ่ะ
อ่ะเฮ้ยสอน ใครวะเมื่อกี้
อะไร
ไม่รู้เมื่อกี้เห็นใครอยู่ไม่รู้ข้างหลังหลังกอไผ่
ใครอ่ะ
ไม่รู้ไง
ใช่อ่ะ
เออเมื่อกี้เห็นมันมีคนยืนอยู่ หลังกอ
วิญญาณแล้วเหรอ
ไม่รู้ว่ะ ไม่รู้มันมารอบที่แล้วหรือเปล่า หลังกอไผ่สอนดูเจอป่ะ รู้ตาฝาด
ฝนจะตกว่ะ
ฮะ
มีฝนจะตกว่ะแต่
มันจะตก
ดูจากฝนฟ้าอากาศแล้วอีกสัก
ฝนจะตกดิ
เมื่อมันก็น่าจะตกแหละดูก็รู้แหละ ไปเด้อไม่นะ
ไปเดี๋ยวลองกลับไปดูยายดีกว่าไป
ไม่น่ามีอะไรหรอกผมน่าจะตาฝาดทุกคน
อีกอีกสักพักฝนน่าจะตกอ่ะ
อืมเหยียบสอนเมื่อกี้เหยียบขาเขา เมื่อกี้เหยียบเหยียบตรงขาเขาทุกคน
ยายไม่ได้ทำกับข้าวไว้หิวข้าว
อืม
เออ
โอ้ถ้ายายทำกับคงกับข้าวนี่ดีเลย
แซ่บเลยนะกินข้าวกับยายอีกรอบหนึ่งผมตั้งแต่มาผมเพิ่งเคยกินข้าวกับยายครั้งแรกนะและครั้งเดียวนะแล้วก็ไม่ได้กินข้าวกับยายอีกเลย
นี่ หน่อไม้พวกนี้อ่าชื่อว่าหน่อไม้ลวกนะพี่นะหน่อไม้ลวก นะนี่แบบนี้เลยพี่
กำลังจะขึ้นเลยเด้อ
ใช่ เดี๋ยวเอาไปให้ยายนะอันนี้
อืม
เดี๋ยวนะ
ยุงเยอะมากนะ
นี่นี่นี่อันนี้กินได้เนี่ย เอายายเด็ดไปแล้วนี่หว่า
อ๋อยายเด็ดไปแล้ว
ไม่ทันยายแล้ว
ไม่ทันยายดิ
ยุงเต็มเลย
ยายอยู่มาก่อนนะ
เต็มเลยใช่ไหม
อืมกระสือ
ไม่ต้องเราจะไปสวัสดียายแล้วก็กลับบ้านกันเลย
อ่ะไป
ฝนจะมา
เดี๋ยวพ่อนะฆ่าแก
เลยรับเลยเหรอ
ใช้สี่ชั่วโมงนี่ตา
ไปเราก็ไป ลายายก่อน โอเคถือว่าภารกิจสำเร็จนะ
เอ้ย สอน
อะไร
ฝนตกบ่อยๆแล้ว
นั่นไงฝนจะตกแล้ว
ยายไม่มีนี่เลยวะสอน
ฮะ
เพราะผมยายก็ไม่มีว่ะ
ไม่ได้คืนนี้เขาลุงยายใหม่เขาน่าจะกลับเข้าไปในป่า
ไม่รู้ เออ
เออตรงนี้น่าจะ
ใหญ่นะ
เราตามใช่อ่ะเขาอาจจะกลับไปแต่เราตามไปไม่ไหวไงทุกคนมันอยู่ในป่าลึกไง
ลงมาหาของกิน
นานๆเราจะเข้าไปทีนะเพราะมันเดินไกลมากทุกคนไม่รู้ว่ายายเขาเดินไหวได้ยังไง
ดูนะ
เป็นไงยาย
สาดเลย
นอน
ยุงกัด
เดี๋ยวผมกลับมานะอีกสักพักนึงอ่ะ
จ้ะ
เมื่อคืนนี้ยายนอนนี่ป่ะเนี่ย
นอนนี่ค่ะ
นอนนี่เหรอ
ไอ้ตอนนี้เหรอ
อืม นอน
ยายมันตึงเกิน
นอนนี่ แล้วผ้าห่มผ้าห่มอ่ะ
มีแล้วมีแล้วอ่ะ
เหรอ
อยู่ในยามมั้งอยู่ในยาม
อยู่ในย่ามจริงหรือเปล่า
ใช่ป่ะไม่รู้
อืม
ยายโกหกป่ะไม่รู้
เดี๋ยวจะสั่งไป
ไม่น่ามีหรอกมั้ง ยายก็พูดไปเรื่อยใช่ป่ะ
ขออนุญาตดูหน่อยนะ
นู่นนะที่จะ
ยายก็พูดไปเรื่อยตามภาษาคนแก่ มีป่ะ ยังไง
โอ้เอาไงกลับกันไหม
เดี๋ยวกลับแล้วยายก็ รู้ว่าดูทรงน่าจะไม่ได้กินข้าวกับยายมั้งวันนี้
อืม
อืม
พอยายยังไม่ทำอะไรกินเลยหน่อไม้ก็นี่นะ
ยายก่อได้แค่ไฟนะ
อืม
แต่เพิ่งจะก่อแค่ไฟเฉย
แต่ว่าเห็ดนี่โอ้โหทุกคนเห็ดนี้ถ้าเราเอามาต้มนี่อร่อยมากเลยนะ
ใช่
ต้มใส่กระดูกหมู
อันไหนเห็นเนี่ยกระดูกเบสอ่ะ
เออแบบชีวิตนี้แบบยังไม่เคยให้ผ้าถุงใครเลยนะ จริงๆนะเคยซื้อให้แต่กับแม่แต่กับคนอื่นไม่เคยให้เลยนะ
อืม ครั้งแรกนะ ไม่เคยใช่ไหม
ไม่เคยซื้อให้เลยเคยกันไหมเคยซื้อให้คนอื่นกันไหม
ไม่ไม่เคยเคยเคยนะเคยแบบพวกป้าแบบญาติกันเงี้ยสนิทกันเงี้ยจริงๆอะถึงจะซื้อให้นะแต่ว่า
สำหรับผมไม่เคยให้ใครเลยนะพี่นะนอกจากเคยซื้อผ้าถุงให้แม่แล้วก็ครั้งนี้แหละซื้อให้ยาย
อืม
เนาะก็ยายก็เหมือนแม่ผมคนหนึ่งนะครับผม
จ้ะจ้ะจ้ะ
ใช่เพราะ
ให้พรผมหน่อยได้ไหม
อ่ะ
ให้ให้พรผมหน่อยได้ไหม
ได้
เออแบบอวยพรอะไรให้ผมหน่อย แบบให้มีผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูแล้วก็ให้คนดูช่องเยอะๆหน่อย
อืม
เออเอ็นดูให้พรหน่อยได้ไหม
<laughs> โอเค
เออ
พูดพูดดังๆก็ได้ยายพูดดังๆ
la pi ang ba yin na ye sa yin na pu yin na yin na yin na o song o kan o ba o du o te o te o du over the sulu over the tong ko ma pa ang ba le over the ni ba ata to to ayu mama
อืม
kon di ne
ครับ
over the de ko na o si o ba de sa
อืม ขอบคุณมากนะยายเนอะ
จ้า
อืม
ก็เมื่อกี้เอ่อเดี๋ยวผมแปลให้นะครับผมที่ยายพูดเมื่อกี้ก็คือแบบเอ่อให้เราเอ่อมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีเงินมีทองนะได้อยู่กับพ่อกับแม่แล้วก็มีแต่คนรักคนเมตตาก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะที่ยายอวยพรเรา
ใช่ ใช่ อือฮึ ใช่
อืมอืม
เนาะ
โอเค
อืม
อืม
ก็ ถือว่าสำเร็จแล้วภารกิจรอบนี้เรามาถือว่าเราได้เจอยาด้วยแล้วก็
อืม
นี่นะ
อืมอืม กลับเลยไหม
เดี๋ยวกลับไปก็ได้เดี๋ยว
เพราะว่าฝนเนี่ยก็ใกล้ตกแล้วนะ
ฝนเริ่มตกแล้วยายก็
ท้องฟ้าเริ่มมาแล้วมือนั่นนะตก
น่าจะทำกับข้าวกินนะ หรือเปล่าไม่รู้นะเห็นเขาแค่หั่นออกมาไปเองแต่เราจะเต็มตัวเดินทางกลับแล้วทุกคน
我两个没有，
เพราะฝนมันก็จะตกแล้วแหละ
ใช่
哦，
โอเคนะคุณยายนะเดี๋ยวกลับกันแล้วนะครับ
อืม
จ้าจ้า
ครับ
โอเคโอเค
ขอบคุณมากจ้า
อ่าครับผม ก็โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะก็พวกผมก็จะเตรียมตัวเดินทางกลับกันละ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราทั้งสามคนเลยนะทุกคน โอเคครับสำหรับ อี พี หน้าจะเป็นไรผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับโอเควันสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ